พุทธังธัมมังสังฆัง นิสมากนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายใจ สำหรับทุกท่านทุกคน ที่มีพุทโธในหัวใจ มีธัมโมในหัวใจมีสังโฆในหัวใจ วันนี้เป็น เขาเรียกว่า เกือบจะปลายเดือนแล้วนะเกือบจะปลายเดือนแล้วจะตอนไหนเวลาไหนก็ช่าง เราเติมสิ่งที่ดีๆเข้าไปในดวงจิตดวงใจเนาะ อยู่ในโลกนี้อย่าไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ช่าง ต้องมี ความพร้อม เบื้องต้นแน่นอนที่สุดจะทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลก็ต้องมีกายกับจิตนี่แหละกายกับใจนี่แหละ กายมันพร้อมใจมันพร้อม อาศัย อากาศหายใจ อาศัยคุณงามความดีหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจ แล้วก็อาศัยข้าวน้ำโภชนะอาหาร แล้วอยู่ในโลกกันนี้ทีนี้ ดูกว้างเลย เมื่อก่อนหลวงพ่อย้ายที่บ่อยๆหลวงพ่อนึกอยู่เสมอนะ ย้ายจนเคยชินนะย้ายอย่างยกตัวอย่างไปธุดงค์อย่างมันต้น วันนี้ก็อยู่นี่ อีกวันอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ มันก็ด้วยความเคยชินนะทีนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น ด้วยความเคยชินคนไม่เคยไปทีนี้เปรียบเทียบนะโอ้โห อยู่ที่นอนมา ติดที่นอน ย้ายที่นอนนอนไม่หลับอะไรลักษณะ เจอเยอะเลยเมื่อก่อนเนี่ย ไปโน่นไปนี่ไปกับพระเดินทางไปกับพระ ย้ายที่นอนนอนไม่หลับ ถ้าหลวงพ่อเนี่ยถ้าพูดถึงตามหลักก็มันเคยชินคนละอย่างใช่ไหม อันเราเก็บมาเปรียบเทียบให้ฟัง ถามว่าหลวงพ่อมีบ้านไหมมีแต่มันไม่ได้ฝังจิตฝังใจ มันไม่ได้ฝังในฝังรากลึกเป็นหัวจิตหัวใจ ที่แท้จริงเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็มีความสุข แต่จะย้ายที่ไปตรงนั้นย้ายไปตรงนี้เราก็มีความสุขอย่างเป็นต้น จนเคยชินไง พูดแบบผู้เคยชินผู้คุ้นเคยลักษณะ แต่บางคนไม่ค่อยได้ย้าย ไม่ค่อยได้ไป ไปแล้วโอ้โหคิดหนักเลย คิดหนักเลย อย่างที่ว่านอนไม่หลับ นอนไม่หลับ ถ้าคนอยู่ด้วยความระแวงทีนี้ระแวง กลัวเขา กลัวคนนั้นกลัวคนนี้ กลัวเข้ามาปล้นกลัวเข้ามาหลอก ถ้าอยู่อย่างแบบผู้มีความกังวลก็แย่เหมือนกันนะ เราสร้างอะไรไว้มากไว้บ้างนะถ้าพูดถึงตามหลัก มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรอกมันก็เราฝันเนี่ยไม่ได้ ฝันไป แต่มันก็ไม่เป็นไปตามฝันนั่นนะ ก็เลย มาปลอบใจตัวเองแล้วคนอื่นเขาบอกปลอบใจตัวเองฝันร้ายกลายเป็นดี แต่ถ้าการทางกลับกันฝันดีกลายเป็นร้ายไหมหรอ มันก็มีดีมีร้ายนั่นแหละในโลกอันนี้ มีสูงมีต่ำมีสุขมีทุกข์กันเท่านั้นเองเนี่ย แล้วทีนี้ไปกังวลกับทุกเรื่องให้ยุ่งอะทีนี้ ยุ่งนะ กินแล้วเผื่อคนอื่นบ้างไหมเรา มีแล้วได้เผื่อคนอื่นไหม ถ้าพูดถึง ความไม่สม่ำเสมอความที่ไม่มีน้ำจิตน้ำใจความที่ไม่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่ เป็นเรื่องหนักเหมือนกันในโลกกันนี้ ในโลกกันนี้ หลวงพ่อเห็นเรื่องครอบครัวนะ มีพ่อมีแม่ ไม่สัมพันธ์กับใครเลยนะ เขาบอกว่าความเป็นส่วนตัวสูงมาก จนกระทั่ง อดข้าวอดน้ำกินแต่น้ำไง จนลูกตาย ชาวบ้านเขาไม่กล้า เพราะว่าเขาเป็นของเขาอย่างนั้นครอบครัวนี้ ไม่สัมพันธ์กับคนอื่นนะ ทั้งพ่อทั้งแม่พร้อมหมดเลย ลูกตาย ลูกทนไม่ไหวตายไม่มีกินหรอกไม่มีกินโอ้ในโลกอันนี้ เราดูยังมีขนาดนี้เลยนะ เขาอยากไปดูอยู่ หัวหน้าชุมชนก็ดีแล้วก็ดี ตายไปแล้ว ลูกตายเพราะอด กินแต่น้ำประปา <laughs> อยู่ในบ้าน ตายไปแล้วหลวงพ่อเห็นนะ ก็เลยเก็บมาเล่าให้ฟังว่า มันถึงขนาดนั้นเลย พ่อแม่ก็ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้ว ปล่อยไปเรื่องมันไม่มีกินนะ โอ้ในโลกอันนี้ ยังมีอยู่นะ แล้วก็ตายไปแล้ว เอาพ่อแม่ไปโรงพยาบาล จนกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะกว่าจะฟื้นมาได้น้องพ่อว่า ต้องรอ ให้พ่อแม่นะ ก็จะศพลูกมาทำการมาทำหน้าที่มาทำหน้าที่ อย่างนี้เป็นต้น ลองดูนะ มันมีเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องอะไรเรื่องที่ ควรเก็บมาคิด หลายๆอย่าง แล้วก็มาปรับใช้ไง เรามาคิด ไม่ใช่ทุกข์ไปเขาก็ไม่ใช่ เราต้อง วางใจเป็นอุเบกขา ก็ไม่รู้ทำยังไง เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าในส่วนหนึ่งก็เสียใจด้วย เสียใจด้วย แล้วก็ดีใจด้วยอะไรลักษณะอย่างเงี้ย ดีใจในส่วนที่ควรดี เสียใจในสิ่งที่ควรเสียที่บอกว่าคำ อะไร อะไรอาวรณ์อย่างอะไรอาวรณ์ อันนี้อะไรเลยโอ้โห งานนี้ไปมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น ทุกวันนี้ต้องกระชับนะหลวงพ่อว่า ต้องประหยัดต้องอดออม ต้องทำความเข้าใจ ไม่ใช่ไปมีโอกาสมีช่องมีโอกาสไปร่วมกินโต๊ะกันนะเขาเรียกว่าร่วมกินโต๊ะ <laughs> ไปช่วยกันกินมากกว่าไปช่วยงาน ไปช่วยกัน หยิบโน่นจับนี่ช่วยกันค่อยยังชั่วนะ ถ้าไปเพื่อกินเฉยๆเนี่ยโอ้โห แย่เลยถ้าคิดอย่างนั้นถ้าเผื่อวันใดวันหนึ่งมัน เป็นอย่างอื่นไปจะเป็นทางไหนทางบวกทางลบ ทางอะไรก็ช่างแล้วมันจะลงเอยยังไงเนี่ย มัวแต่ไปกินเขา มัวแต่อ่านกิน มัวแต่อ่านจะเอา คำว่าให้ไม่มีอะไรสักนั้น ฝึกการให้ ถ้าเรามี ฝึกการให้ไว้บ้าง ไม่ใช่สักแต่ว่ารับเฉยๆอันนี้ก็เช่นกันทีนี้เราทำความเข้าใจแบ่ง พี่แบ่งน้องแบ่งในชุมชนบ้างคนที่มีพละมีกำลังทรัพย์ก็ดีเลยก็ดีก็ต้องช่วยกันเนาะหลวงพ่อว่า ดูแลซึ่งกันและกัน อยู่ในโลกอันนี้ไม่นานหรอก เรามาอยู่ชั่วคราว เรายืมเข้ามาใช้ ยืมอะไรยืมธาตุสี่ดินน้ำลมไฟประกอบกันอยู่นะ แล้วก็ขันธ์ห้า มารวมอยู่ตรงนี้ ยืมเข้ามา เดี๋ยวก็คืนเขา ยืมมาใช้แต่ใช้เป็นประโยชน์ใช้ให้คุ้มเลยนะ ใช้ให้คุ้มไม่ใช่หรอ มีธาตุมีขันธ์อะไรโอ้โหมีหูมีตา มีสติมีปัญญา เอาไปทำชั่วมันสุดขั้วเลยก็คงไม่ใช่ไม่ดีเลย ทำดีมันสุดขั้วดีกว่า ทำดีมันสุดขีดดีกว่า ทำดีมันสุดขั้วเลยนะ ชั่วอย่าไปทำเลย ก็เลยต้องทำความเข้าใจ การให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่างเงี้ย จะให้เขากินเฉยๆเขากินเป็นวันบางทีได้แล้วก็ไม่รู้จักบุญคุณแล้ว เอาไปทิ้งบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ย เราเคยคิดบ้างไหมนะถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าให้เขาไปแล้วเขาไปทิ้งขว้างๆหลวงพ่อยังเห็นเยอะเลยนะอย่าง ทำบุญ ทิ้ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยก็มีมาแล้วทำ มีแล้วใช้ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้ม บางทีถ้ามันพังก่อนก็อีกอย่างนึง ถ้ามันพังก่อน มันชำรุดก่อนแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ชำรุดทิ้งเฉย แค่เก็บเอาของเก่ามาใช้เนี่ยโอ้โหตั้งเยอะแยะไปหมดแล้วอย่างเงี้ย เยอะไปหมด เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมดเลยอย่างนี้แย่เลยเป็นขยะทีนี้ ขยะเต็มไปหมดเลย ขยะแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ย มันกี่ตันนะ แต่บอกว่าหมื่นตันไหม บางทีไม่ใช่เลยนะ หลายร้อยตัน หลายหมื่นตันแล้วก็หลายแสนตันด้วยเนี่ย ต้องทบทวนสมัยแล้ว ทบทวนชีวิตเนี่ยนะ แต่ละวัน ทบทวน ขึ้นต้น เริ่มต้น ดำรงชีวิตไปไปจนกระทั่งที่สุดของมันก็ สุดท้าย เราก็ต้องเข้าใจ เราเคย เราใช้มันคุ้มไหมนะ มีสังขารร่างกายมีสติมีปัญญาใช้มันคุ้มไหม หรือใช้นอกเรื่องนอกราว ไม่ได้ใช้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม มีสติ มีปัญญา เก่งแต่ไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ดีเลย ต้องใช้ให้คุ้มมันเนาะ ไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ใช่กินแล้วก็ กินแล้วก็ กินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง หลวงพ่อยังคิดเลยเมื่อก่อนโอ้ ที่เขาบอกว่า ทุกวันนี้เขาพูดเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นพาณิชย์ไปหมดเลย เป็นพาณิชย์ไปหมด บอกวงการไหนวงการไหนก็ช่าง มันเป็น ธุรกิจไปแล้ว จริงๆมันก็ใช่อยู่นะหลวงพ่อว่าทำอะไรก็ช่าง ก็มันก็ว่าเลี้ยงช้างกินขี้ช้างก็เปรียบเทียบไว้ดีใช่ไหม เลี้ยงช้างกินขี้ช้าง ถ้าไปกินทั้งหมดทั้งกระดูกกระเดี่ยวมันกินทั้งหมดกินหมดตัวเลยยุ่งเลย มันก็เป็นอยู่ลักษณะ ประกอบ กิจการอะไรก็ช่างก็หวังผลนั่นแหละ นะเพื่อจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เราถ้าสมมติเราคิดโกงเข้ามาเนี่ย ได้มาด้วยกันการที่ผิดศีลผิดธรรมเป็นต้น มันจะเกิดความสุขได้ไหมล่ะ มีแต่ความทุกข์จะตามมาเท่านั้นเอง ความทุกข์ตามมา คือง่ายๆก็กรรมนั่นแหละ มันตามหลังมาตามมาติดๆเลย มันจะไม่ได้ช่องไม่ได้โอกาส เหมือนกับสังขารร่างกายของเรานะ ตอนนี้ยังเข้มแข็งอยู่เรา ยังไม่ เขาบอกว่า ยังไม่อ่อนแอ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังไม่เล่นงานเรา แต่มันจ้องอยู่นะ มันตามมาติดๆมันไม่ติดเลยมันเกาะติดเลยแหละ แต่วันใดวันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็หักล้างเล่นงานเรา ความเจ็บปวดรวดร้าวก็ดีแล้วก็ดี ไม่เคยป่วยก็จะป่วยไม่เคยเจ็บก็จะเจ็บ อะไรลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัจธรรมในตัวของมัน แต่เราอย่าระแวงกันจนเกินไปไง เราทำให้เกินคุ้มถึงวันใดวันหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เราก็จะได้โอ้ใช้มันคุ้มแล้วแหละ สติปัญญา สังขารร่างกาย พละกำลังก็ดีใช้คุ้มแล้ว เราคงคิดได้ว่าเอาไปก็เอาไปเถอะนะ ถ้าบางทีทีนี้ เกิดขึ้นมา ถึงเวลาเรียนก็ไม่เรียน เขาบอกว่า น้ำขึ้นไม่รีบตัก โอกาสมาแล้ว เราทำไงเนาะวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยฉะนั้น ลงมาไปหลงเลยทีนี้ หลง เลยเสียดายเลย กำลังจะได้เชียว คว้าน้ำเหลวอย่างนี้เป็นต้น กำลังจะได้ กำลังจะคว้าถึงนะมันคว้าไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้น ก็มีบ่อย กำลังเห็นแล้วกำลังจะได้ผลแล้ว ที่สุดของมันไม่ได้ผล เขาบอกกรรมมาตัดรอนนะ เราจะคว้าไม่ทันคนอื่นอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้น เราก็มาทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ที่สุดของมันก็ นี่แหละเนาะชีวิตเนาะ ชีวิตเราชีวิตเขา อาศัยอะไรอยู่เนี่ย ถ้ายังพร้อมอยู่แล้วก็ หายใจก็สะดวก ทำโน่นทำนี่ กินได้ดื่มได้ทานได้ พักผ่อนพอประมาณ กินได้นอนได้ เรียกว่าพักผ่อนได้นะ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนแล้วก็มีความสุขนะ ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็มีความสุข เกิดความสุขก็ในหัวจิตหัวใจของเรา มันก็ไม่เดือดร้อน ขณะที่ไม่เดือดร้อนเราก็ไม่ต้องระแวงอะไร ไม่ต้องระแวงอะไรมาก จบแล้วเราก็ลงตัว อย่าไปมั่ว อย่าไปยุ่ง กับสิ่งที่ไม่ควรยุ่ง ก็เหมือนที่เขาบอกว่า เขา หามเขาหาบ เขาหามหมูแล้วอย่าเอาคานเข้าไปสอดอะไรทั้งนั้นต้องรู้จักวางตัวให้ถูก ให้เข้าที่ อย่าไปก้าวก่าย อย่าไปล้ำเขตอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็กล่าวไว้พอดีแล้วนะ ท่านบอกไว้พอดีแล้วถ้าคว้าน้ำเหลวบ่อยๆแล้วก็โอ้อะไรนักหนาเนาะอะไรเนาะนะ มันจะได้ก็ไม่ได้ มันจะถึงก็ไม่ถึง แต่ที่เราไม่ต้องการมันได้อยู่ทุกวี่ทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกคือความแก่ความเจ็บ และก็ความตายไง ความผิดหวังสมหวัง มันก็มีกันทุกคน ทุกคนนั่นแหละ แต่เราต้องไปทบทวนว่า เราผิดหวังหวังมากกว่าสมหวังไหม หรือสมหวังมากกว่าผิดหวัง เราก็ต้องทำความเข้าใจ ให้มันชัดเจน ที่สุดของมันก็ ดีแล้วนะ เราได้เกิดมาเป็นคน เราดีแล้วนะและเราได้เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ ดีแล้วนะที่เราได้เกิดมาเป็นคน แล้วทีนี้โอกาสก็เช่นกัน เราทำดีคุ้มค่าเกิดหรือยัง เราทำดีคุ้มค่าข้าวหรือยัง เอาง่ายๆก็ไม่ต้องว่าที่เราเกิดขึ้นมา เราทำดี คุ้มกับการเกิดหรือยัง เกิดขึ้นมาต้องทำนะ ต้องคิดต้องทำ คิดเฉยๆก็ยังไม่พอ ก็เหมือนว่าเรียนรู้เข้าใจนำมาปฏิบัติ จนกระทั่งที่สุดของมันได้ผลจากการปฏิบัติ เข้าใจ ลงตัว อย่าไปมั่วในสิ่งที่ไม่ควรมั่วอย่าไปทำความชั่วเลยเนาะ ทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี ที่สุดของมัน เราก็ได้รับความสุขจากผลจากการกระทำนั่นแหละ ถ้าเราไปทำความชั่วอยากได้ <laughs> อยากได้ดีนั่นคงไม่ใช่แล้วแหละ เราทำดีถึงจะได้ดีนะเราคิดดีถึงจะได้ดี เรามีเพื่อนพ้องน้องพี่เรามีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ พ่อแม่อาจจะล่วงไปแล้วหล่นไปแล้ว แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คำสอนเหลืออะไรบ้าง พ่อแม่สั่งอะไร หรือพ่อแม่ทำอะไรให้เราดู เป็นตัวอย่างที่ดีเท่านั้นเอง เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นตัวอย่างที่ดี อย่าไปทำ หลวงพ่อบอกว่าทำความดีให้สุดขั้วเลยนะ อย่าไปทำความชั่วให้สุดขีด เป็นลูกที่ดีเนาะ อย่าเป็นลูกเผาลูกผลาญนะ ที่สุดของมันก็อย่าไปเผาตัวเอง <laughs> เผาตัวเอง ถ้าจะเผาความชั่วทิ้ง ฆ่ากิเลสฆ่าความชั่วทั้งหลายเราจะพบผ่านกับความสุข วันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนนะขอเป็นความสุขกันทุกท่านหน้า โอกาสหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ